ครับ ครับและรายงานขององค์กรเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ โอ อี ซี ดี เปิดเผยนะครับว่าแรงงานต่างด้าวในประเทศต่างๆนั้นไม่ได้เป็นภาระทางเศรษฐกิจมากอย่างที่หลายคนคิดคุณรัฐพลอ่อนสนิทมีรายละเอียดเรื่องนี้มาครับ
จาก โอ อี ซี ดี หรือองค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาซึ่งมีประเทศพัฒนาแล้วเป็นสมาชิกเปิดเผยรายงานที่ชี้ว่าความกังวลเรื่องเศรษฐกิจจากแรงงานต่างด้าวนั้นขาดข้อมูลเท็จจริงมาสนับสนุนนะครับ รายงานของ โอ อี ซี ดี ชี้ว่าผลกระทบด้านการเงินและการคลังของรัฐบาลจากคนต่างด้าวแทบจะไม่มี ซึ่งข้อสังเกตดังกล่าวมาจากการศึกษาข้อมูลในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาโดยที่ไม่พบผลกระทบที่มีนัยสำคัญทั้งในด้านบวกและด้านลบครับ โอ อี ซี ดี ระบุว่าในช่วง สิบ ปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบเอ็ด คนต่างด้าวเป็นสาเหตุของ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการเพิ่มประชากรในประเทศสมาชิก อย่างไรก็ตามผลกระทบในเรื่องภาระด้านงบประมาณที่รัฐต้องรับไว้มีเพียงไม่ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ เจ้าหน้าที่ โอ อี ซี ดี ที่จัดทำรายงานฉบับนี้ ทอมคริสตอฟดูมองกล่าวว่าแรงงานต่างด้าวให้คืนแก่ประเทศเจ้าบ้านในรูปของภาษีและการให้ส่วนสังคมมากกว่าผลประโยชน์ที่พวกเขาได้รับตอบแทนจากรัฐ เจ้าหน้าที่ โอ อี ซี ดี ผู้นี้กล่าวนะครับว่าความเชื่อที่ว่าคนต่างด้าวจะเข้ามาตักตวงผลประโยชน์มากกว่าตอบแทนสังคมจึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นความจริงแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงเรื่องนี้ไม่เป็นที่รับรู้หรือยอมรับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่านักการเมืองใช้เรื่องคนต่างด้าวอ้างมาเป็นเหตุผลเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของพวกตน นอกจากนั้นภาพลักษณ์ของลูกคนต่างด้าวที่เรียนหนังสือไม่เก่งและไม่และมีปัญหาในการทำงานรวมทั้งที่ต้องรับความช่วยเหลือจากรัฐทำให้ความรู้สึกของคนต่างทำให้ความรู้สึกต่อคนต่างด้าวของคนในสังคมนั้นยังเป็นลบอยู่ในหลายกรณี แม้รายงานฉบับนี้จะไม่ได้พูดถึงการเข้าเมืองผิดกฎหมายแต่คุณดูมองกล่าวว่าในกรณีดังกล่าวคนเหล่านี้ไม่ได้รับสวัสดิการทางสังคมเช่นเรื่องการศึกษาและสุขภาพทั้งๆที่พวกเขาจ่ายภาษี โอ อี ซี ดี ชี้นะครับว่าคนต่างด้าวที่อายุน้อยก็ยิ่งสามารถตอบแทนสังคมและเศรษฐกิจในภูมิได้มากขึ้นซึ่งสหรัฐเป็นตัวอย่างในเรื่องนี้ ขณะที่เยอรมนีเป็นตัวอย่างในทางตรงกันข้ามเพราะคนต่างด้าวจำนวนมากเข้าประเทศเยอรมนีเมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อนและขณะนี้อยู่ในวัยเกษียณดังนั้นจึงไม่สามารถให้คืนเป็นภาษีได้มาก การศึกษาของคุณดูมองบอกว่า ภูมิภาคเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนและอินเดียเป็นแหล่งที่มาของคนต่างด้าวในประเทศสมาชิก โอ อี ซี ดี สามสิบสี่ ประเทศถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยที่จีนเป็นประเทศบ้านเกิดของ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนต่างด้าวในตัวเลข โอ อี ซี ดี ครับ นอกจากนั้นคนต่างด้า เกิดในประเทศจีน ของประเทศ โอ อี ซี ดี สี่ประเทศ ซึ่งก็คือสหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส และออสเตรเลีย เพิ่มขึ้นสองเท่า ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบเอ็ด จาก หนึ่งจุดสาม ล้านมาเป็น สองจุดเจ็ด ล้านคน หากดูภาพรวมแล้ว สภาพเศรษฐกิจของประเทศพัฒนาแล้วมีส่วนสำคัญต่อจำนวนคนต่างด้าว เมื่อสองปีที่ผ่านมาจำนวนคนต่างด้าวในประเทศ โอ อี ซี ดี ได้เพิ่มขึ้น จากการลดลงในช่วง ห้า ปีก่อน เนื่องมาจากวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศพัฒนาแล้วครับ ข้อคิดทิ้งท้ายของรายงานของ ข้อคิดทิ้งท้ายของรายงานของ โอ อี ซี ดี ก็คือ หากประเทศใดต้องการให้คนต่างด้าวสร้างผลกระทบทางบวกให้แก่ประเทศเจ้าบ้าน ก็ควรเปิดโอกาสให้คนเหล่านั้นสามารถเข้าถึงตลาดแรงงานอย่างพออย่างเพียงพอครับ ผมรัฐพล อ่อนสนิท Voice of America กรุงวอชิงตัน
ขอบคุณครับคุณรัตพลครับดัชนีหุ้นในสหรัฐวันนี้เพิ่มขึ้นนะครับดาวโจนส์เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ จุดปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น สี่สิบสี่ จุดปิดที่ สามพันสี่ร้อยสิบห้า จุด Standard and Poor's เพิ่มขึ้น ยี่สิบสาม จุดปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก จุด ราคาทองคำวันนี้ลดลง สิบสี่ ดอลลาร์ ยี่สิบ เซนต์ต่อออนซ์ครับปิดที่ออนซ์ละ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ หกสิบ เซนต์ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐวันนี้หนึ่งดอลลาร์แลกได้ เจ็ดสิบห้า เซนต์ยูโรแลกได้ญี่ปุ่น เก้าสิบห้าจุดสี่เจ็ด เยนแลกเป็นเงินบาท สามสิบบาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ครับ ครับและสำหรับคุณผู้ฟังที่ได้ร่วมสนุกกับเราเมื่อเดือนที่แล้วนะครับในกิจกรรมกดไลค์ภาพในอัลบั้มร่วมกดไลค์ได้ของที่ระลึกนั้นขณะนี้เราประกาศชื่อผู้ที่จะได้รับของรางวัลแล้วสี่ท่านนะครับบนหน้าเฟซบุ๊กของเราคือผู้ดีสี่พันเชิญเข้าไปดูรายละเอียดขั้นตอนการรับของรางวัลหากคุณเป็นผู้โชคดีกรุณาส่งที่อยู่มาให้เราทางอีเมลนะครับเรามีตัวอย่างการส่งอีเมลไว้บน เฟซบุ๊กให้ติดตาม และวันนี้รัฐบาลแอฟริกาใต้มีแถลงการณ์ว่าการ